สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Everest สิบนะครับเป็นตัวที่บอกว่าคุ้มค่าที่สุดในรถบรรดาเจ็ดที่นั่งนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจากราคาปกตินะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเหลือราคาพิเศษอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถน่าสนใจขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ Everest สิบรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปีโมเดลสองพันยี่สิบห้านะก็ลูกค้านะครับจะได้ในส่วนของไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับพร้อมกรอบที่เป็นโครเมียมนะครับตัวรถนะครับข้างด้านด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นสี โครเมียมคาดนะครับตัดกับสีดำที่เป็นรังผึ้งด้านในนะครับตัวรถจะมีหูลากจูงให้สองฝั่งนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยฝั่งไหนนะครับไฟตัดหมอกฝั่งนั้นก็ติดด้วยนะครับอ่าเพื่อเพื่อเพิ่มความสว่างในขณะ เราเลี้ยวนะครับหรือถ้าถอยหลังนะครับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างก็จะติดนะครับ ก็ช่วยใน การถอยนะครับ อ่า แล้วเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับตัวนี้ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของเอเวอเรสต์ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวคิ้วตรงด้านขอบตรงนี้นะอาจะเป็นสีเทานะครับตัวล้อแม็กและยางนะครับตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางก็จะเป็นยางของกู๊ดเยียร์นะครับซีรีส์ยางที่สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปดนะครับผม ต้องบอกว่า ตัวรถเนี่ยจะเป็น รถที่เราทำโปรราคาพิเศษนะครับที่บอยกล่าวไปตอนต้นของคลิปนะครับว่าตัวรถ Everest สิบเนี่ย ราคาโปรเนี่ยอยู่ที่ ล้านสอง ล้านสองเก้าสี่นะครับล้านสองเก้าสี่แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับมี ผ่อนลิงด้วยนะครับกุญแจกุญแจ keyless นะครับ ตัวรถก็จะมีบันไดด้านข้างสีดำนะครับด้านบนก็จะมีหลังคาสีดำนะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับดูด้านท้ายนิดนึงนะครับด้านท้ายไฟท้ายเขาก็อาจะเป็น ตัวไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะนี่แล้วก็มีคาดท้ายเป็น แอล อี ดี เออเป็น เอเวอเรสต์สีโครเมียมเป็นโครเมียมตรงสีโครเมียมแบบนี้นะมีกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ อ่าตัวฝาท้ายนะครับต้องบอกว่าฝาท้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแต่ว่าเปิดปิดไม่ยากเพราะว่าเรามีโช้คนะครับมีโช้คให้อยู่นะครับตัวเบาะแถวสามก็พับแบบ manual นะครับแถวสองก็ปรับพับเรียบได้ต้องบอกว่าถ้าใครกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งเนี่ยมองหารถเจ็ดที่นั่งเนี่ยต้องการรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเนี่ยคันนี้น่าสนใจนะในตลาดก็อยู่ราคาประมาณล้านสองกว่ากันนะครับ แบรนด์ทุกแบรนด์ราคาอยู่ประมาณนี้แต่เอเวอเรสต์มันดียังไงดีตรงที่ว่าหนึ่งคุณได้กุญแจ keyless แล้วนะครับคุณได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับคุณได้วัดลิงก์นะครับคุณได้ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับเบาะหนังนะบางรุ่นนะครับ อาจจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะนะครับของเราเป็นเบาะหนังด้วยนะครับแล้วก็ เป็นเบาะไฟฟ้าได้คนขับนะครับนี่ มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับนี่ตรงนี้นะ นะครับแล้วก็ อ่า cruise control พวงมาลัยไฟฟ้า ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หก speed เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีระบบ auto start stop โหมดการขี่มีให้ สี่ โหมดนะครับ อ่า wireless charge นะครับ มีมาให้จอ สิบ นิ้วนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ออปชันกับราคาเนี่ย ถามว่า อ่า ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับ อ่าต้องบอกว่าออปชันของเราก็ยังดีกว่านะครับดีกว่านะ แล้วตัวรถก็ยังรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลด้วยนะครับต้องบอกว่าถ้าใครสนใจนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้ผมมีส่งมอบคือสีเทาแบบนี้เลยนะก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ